สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาคำนวณกำคำนวณนะคะ การหาจำนวนภาพที่เกิดจากกระจกเงาราบสองบานวางทำมุมกันนะคะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของระดับชั้นม สามนะคะ อืม จากสูตรนะคะ จากสูตรนะ ก่อนอื่นเราต้องทราบสูตรก่อนว่า สูตรในการหาจำนวนภาพนะคะ ที่เกิดจากกระจกเงาราบสองบานทำมุมกันน่ะ สูตรคือ n เท่ากับ สามร้อยหกสิบ นะคะ องศาส่วนด้วยเซตาลบหนึ่งค่ะ อันนี้คือสูตรของเขานะคะ ซึ่ง n เนี่ยคือจำนวนภาพ ส่วนเซตาเนี่ยคือมุมอะว่ากระจกสองบานเนี่ยทำมุมกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวเลขค่าคงที่นะจ๊ะ อ่ะ มา ดังนั้นมาดูข้อที่หนึ่งกัน เขาบอกว่าจงคำนวณนะคะ จงคำนวณหาจำนวนภาพ เขาให้เราหาจำนวนภาพนะ ที่เกิดจากอะไรคะ ที่เกิดจากการสะท้อนบนกระจกเงาระนาบสองบานทำมุมกันนะคะ ทำมุมต่อกัน สามสิบ องศานั่นเองค่ะ นะ จากสูตรค่ะ นะ จากสูตรนะ n เท่ากับอะไรเอ่ย สามร้อยหกสิบ องศานะ ส่วนด้วยเซตาลบหนึ่งนะคะ อันนี้คือสูตรนะ ที่เราต้องจำให้ได้นะคะ ที่เราต้องจำให้ได้นะ อ่า n เท่ากับนะคะ สามร้อยหกสิบ ส่วนด้วยเซตาลบหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่ะ เราแทนค่ากันนะ เราหา n นะ สามร้อยหกสิบ ค่ะ ส่วนด้วยเซตาสังเกตค่ะว่าทำมุมกันเท่าไหร่ ทำมุมกัน สามสิบ อ่ะ สามสิบ นะคะ ลบหนึ่ง ให้น้องหารกันก่อนแล้วค่อยลบหนึ่งนะคะ อ่ะ ลองดูนะ ลองหารกันก่อนแล้วค่อยลบหนึ่งนะ ตัดศูนย์ตัดศูนย์นี้นะคะ แม่สามตัดนะจ๊ะ แม่สามตัดนะคะ สามหนึ่งสาม สามสิบสอง เป็นสามสิบหกค่ะ จากนั้นน้องก็จะเหลือเป็น สิบสอง ลบหนึ่ง ถูกไหม ดังนั้นจำนวนภาพของเราได้ทั้งหมดกี่ภาพคะ สิบเอ็ด ภาพค่ะ เสร็จแล้วค่ะข้อนี้ อันนี้คือคำตอบนะคะ จำนวนภาพที่ได้คำตอบคือ สิบเอ็ด ภาพค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันนะคะ จงคำนวณหาจำนวนภาพ เหมือนเดิมค่ะ หาจำนวนภาพนะคะ ทำไมเอ่ย ที่เกิดจากการสะท้อนบนกระจกเงาระนาบสองบาน ทำมุมต่อกัน สี่สิบห้า องศาค่ะ เขาให้มุมมาแล้ว สี่สิบห้า องศา ถูกไหม นะคะ จำสูตรได้ไหม สูตรว่าอะไร n เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ส่วนด้วยเซตาลบหนึ่งนะคะ มีใครจำได้แล้วบ้างนะ อ่ะ n เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาส่วนด้วยเซตาลบหนึ่งนั่นเองค่ะ นะ เราก็แทนค่าไป n เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ส่วนด้วยเซตาทำมุมเท่าไหร่เอ่ย ทำมุม สี่สิบห้า นะคะ ลบหนึ่งค่ะ ให้น้องหารกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปลบหนึ่งนะจ๊ะ นะ เอาแม่เก้านะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า สี่ สามสิบหก ใส่ศูนย์นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ แม่ห้าตัดต่อเลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่สิบ ค่ะ ดังนั้นเราจะเหลือเป็น แปดลบหนึ่ง ถูกไหมนะคะ เป็น แปดลบหนึ่ง นะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น แปดลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ เหลือ เจ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบนะคะ จำนวนภาพของเรานะ เออ จำนวนภาพได้หมดกี่ภาพเอ่ย จำนวนภาพที่เกิดนะคะ จำนวนภาพ เจ็ด ภาพนั่นเองค่ะ นี่คือคำตอบแล้วนะ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจงคำนวณหาจำนวนภาพที่เกิดจากการสะท้อนบนกระจกเงาระนาบ สองบานทำมุมกัน หกสิบ องศา หาจำนวนภาพเหมือนเดิมค่ะ หาจำนวนภาพให้มุมมาเป็น หกสิบ นะ ถูกไหม อ่ะ จากสูตรคืออะไรเอ่ย n เท่ากับ สามร้อยหกสิบ นะ สามร้อยหกสิบ ลบ อ่า สามร้อยหกสิบ ส่วนเซตา ลบหนึ่งค่ะ n เท่ากับนะคะ n เท่ากับ สามร้อยหกสิบ นะคะ องศาส่วนด้วยเซตาลบหนึ่งนะ ดังนั้นอันนี้คือสูตรนะคะ ต้องจำให้ได้นะ นะคะ สูตรนี้นะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาแทนสูตรกันนะ เรามาแทนสูตรกันนะ n เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ถูกไหม ส่วนด้วยทำมุมกันเท่าไหร่ หกสิบ ค่ะ ลบหนึ่ง แบบนี้ เราหารกันก่อนนะ เราหารกันก่อนนะ ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ อ่ะ แม่หกค่ะ หก หนึ่ง หก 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 สามสิบหก เราก็จะได้เป็น หก ลบหนึ่ง แบบนี้ ดังนั้น หก ลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ ตอบ ห้า ภาพนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นจะได้จำนวนภาพนะคะ ที่เกิดจากกระจกสองบาน ทำมุมกัน หกสิบ องศา ได้จำนวนภาพทั้งหมด ห้า ภาพค่ะ อ่า ไม่ยากเลยค่ะ นะ เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ